เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้สึกสนุกครับกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยเรายังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่ไม่ว่าคุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนในกรุงเทพมหานครก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับโดยที่แอปพลิเคชันนี้จะมีข้อดีอะไรบ้างและน่าสนใจยังไงบ้างไปชมกันครับ โดยผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android ได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันชื่อ Culture Explorer ขึ้น ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมโยงคนรุ่นใหม่กับวัฒนธรรมระดับท้องถิ่น รวมไปถึงมรดกทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ให้ชุมชนในประเทศได้เรียนรู้ ถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของสิ่งแวดล้อม สถานที่ประวัติศาสตร์ที่อาจจะไม่สามารถพบเห็นได้ในปัจจุบัน หรือมีการ rediscover และยังช่วยเชื่อมโยงคนแต่ละยุคสมัยไว้ด้วยกันผ่านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ พร้อมทั้งสร้างความภาคภูมิใจกับประวัติศาสตร์ให้เกิดการจดจำและรู้ถึงที่มาของท้องถิ่นตนเองครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Culture Explorer นะครับจะพาคนรุ่นใหม่ย้อนวันเวลาไปสู่อดีตของสี่ย่านในตำนานของกรุงเทพ ผ่านเทคโนโลยี Augmented Reality นะครับหรือว่า เอ อาร์ หรือการนำโลกจริงมาผสานเข้ากับโลกเสมือนอย่างกลมกลืนนั่นเองครับ ด้วยการตรวจสอบที่อยู่ของผู้ใช้เพื่อแสดงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องของแต่ละสถานที่แบบ Interactive ครับ โดยสี่ย่านในตำนานจะมีดังนี้ครับ ที่แรกเจริญกรุง ถนนสายแรกของเมืองไทยที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ ที่ที่สอง ราชดำเนิน ย่านประวัติศาสตร์สัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยครับ สาม เยาวราช ชุมชนชาวจีนอันยิ่งใหญ่ครับ สี่ ปทุมวัน จากท้องทุ่งสู่ย่านช้อปปิ้งสุดอลังการครับ สำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Culture Explorer นะครับ หลังจากดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แอปพลิเคชันจะทำการตรวจสอบที่อยู่ของผู้ใช้ และเมื่อผู้ใช้อยู่ในบริเวณสี่ย่านดังกล่าว จะมีการแสดงเนื้อหาทั้งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องและภาพถ่ายในอดีตของแต่ละสถานที่แบบ Interactive โดยที่ผู้ใช้สามารถเลือกค้นข้อมูล และภาพถ่ายของย่านเก่าในแต่ละยุคสมัยได้ตามต้องการเลยครับ รวมถึงค้นหาย่านใกล้เคียงอีกกว่า ยี่สิบ แห่ง ซึ่งจะมีการรวบรวมภาพจากอดีตสู่ยุคปัจจุบัน รวมกันกว่า สามร้อย ภาพ หรือจะเช็คอินผ่านโซเชียลมีเดียก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถถ่ายภาพเซลฟี่ย้อนเวลาซ้อนกับภาพบางกอกในอดีตได้ เสมือนได้ย้อนเวลาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเหล่านั้นจริงครับ เพียงแค่ถ่ายภาพตัวเอง แล้วใช้เครื่องมือตัดต่อภาพที่อยู่ในแอปพลิเคชัน เพื่อตัดต่อภาพตัวเองเข้ากับภาพพื้นหลังในอดีต โดยสามารถปรับแต่งแสงเงา และใส่ฟิลเตอร์ได้ตามต้องการ รวมไปถึงแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียได้ทันทีครับ รวมถึงยังสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นไกด์สำหรับเที่ยวชมในย่านสำคัญเหล่านี้ได้อีกด้วย แอปพลิเคชัน Culture Explorer เวอร์ชันของประเทศไทย สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้ววันนี้นะครับ ที่ Google Play Store และ Galaxy App โดยรองรับทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Android ครับ และนี่ก็คือรายการตามรอยวิถีกรุงในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งครั้งหน้าเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมกัน ใครที่ชื่นชอบเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่รายการของเราในทุกวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้หมดช่วงเวลาของเราแล้ว อย่าลืมครับ ช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง